อันนี้ใส่จานแล้วค่ะ
ครับ
โอ้
ครับ
ย
โอ้
น่ารับประทานมากเลยค่ะ
เหลือเวลาอีก15 นาที
อุ้ย
อีก 15 นาทีเท่านั้นนะครับ
ฮะ
15 นาท
เร่งมือหน่อยนะครับ4เมนูนะอย่างน้อย4เมนู
ี มาแล้วค่ะ หอยเชลล์
ครับ
เชฟกระทะ
ฮอกไกโดค่ะ
มาแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
อ๋อ
เอามา
ตัวใหญ่
เห็นไหมคะ
คลุกกับพริกไทยเกลือ
เหมือนที่คุณนุ้ยว่าเลย
เห็นไหมคะหนูบอกว่าเป่งเป่งไหมคะ
ใช่ครับ โอ้ตัวใหญ่เป่งจริงๆครับ
อ๋อจริงๆครับจริงครับฮอกไกโดเป่งมากครับ
เฉพาะช่วงนี้ฮะ
ใช่ค่ะช่วงนี้เป็นฤดูของเขาค่ะ
มันเป็นอะไรหนาวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อหน้าหนาวถูกต้องครับเป็นฤดูกาลครับ
คุณชาคริตครับ
ก็คือ
ครับ
เชฟกระทะเหล็กของเราเนี่ยนะครับก็เอาหอยเชลล์ฮอกไกโดนะครับมาทำการโรยด้วยพริกไทยนะครับแล้วก็จะมีน้ำมันนะครับเดี๋ยวเขาจะทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับแล้วก็จะนำไปย่างโดยที่ไม่ต้องใส่เกลือเลยนะครับเพราะว่าหอยเชลล์เนี่ยนะครับมีความเค็มกลมกล่อมของท้องทะเลอยู่แล้วละครับ
อ๋อครับเอ๊ะเมื่อสักครู่นี้เห็นในหม้อของเชฟเกษณีมีอะไรอยู่ครับเป็นแผ่นๆครับ
คุณชาคริตครับที่เห็นนะครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับก็กำลังทำท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับเพื่
อ๋อช็อกโกแลตเลยนะครับผสมกับนม
ช็อกโกแลตจริงด้วย
อที่จะทำการราดหน้า banana ทาร์ตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาจะต้องใช้นะฮะหม้อถึง2ใบใบแรกนะฮะตั้ง ใส่น้ำให้เดือดแล้วก็เอาหม้อใบที่2เนี่ยซึ่งใส่ดาร์กช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมเคี่ยวให้ละลายแต่ตอนนี้เนื่องจากเวลาไม่ทันนะครับแกใช้ฝีมือเลยนะครับทำการใช้ไฟอ่อนๆแล้วค่อยๆทำให้ช็อกโกแลตละลายนะฮะแต่ว่าถ้าทำไม่ดีเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยนะฮะจะไหม้แล้วก็มีรสขมครับ
ครับ โอ้โห
โอ
ถ้าไม่นี่ไม่อร่อยเลยกลิ่นมันจะแปลกมากเลย
้
ตอนนี้ครับ
เอาที่เหลือมาทำผิว
หอยเชลล์นะครับกระหลอบนะครับก็ได้ลงไปอยู่ในกระทะเรียบร้อยนะ
หอยเชลล์หอยเชลล์ ใช่
เห็นไหม
ครับกลับด้านแล้ว
อุ้ยสวยๆค่ะ
เห็นบอกเราแป๊บเดียวอะครับ
อ้าวมี
โอ
ครับอ๋อตอนนี้
โอ้ยตายแล้ว
้ย
ขูดมะพร้าวแล้วครับพี่อิงครับ
แม่เบี้ย
เสน่ห์ไปจังหวะ
คุณนุ้ยผมชอบนี่มากเลยถ้าถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับผมนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้คนต่างประเทศหรือคนต่างชาตินี่ได้เห็น
ค่ะ
เห็น
แนวทางการ
ค่ะ
ปรุงอาหารของเราหรือการเตรียมของของเราเนี่ยโดยการใช้กระต่ายอันนี้เขาเรียกกระต่าย
ค่ะ ค่ะ นี่คือต้องการที่จะคั้นออกมาแล้วได้ให้น้ำกะทิสดๆออกมาเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่ อันนี้ถ้าใช้สดหมายถึงว่าจะใช้ มะพร้าวขูดสดเพื่อเป็นหน้า
มา เป็นท็อปปิ้งเป็นอะไรแบบนี้นะครับตกแต่ง
ขนมหรือเป็นท็อปปิ้งอะไรประมาณนี้
คุณชาคริตครับ
ครับ
และที่เห็นนี่นะครับก็เป็นน้ำยำนะครับของเมนูเด็ดของเชฟกระทะเหล็กคือยำหัวปลีสดหอยเชลล์ฮอกไกโดย่างเนี่ยนะครับเขามีการผสมน้ำยำโดยการเอาน้ำพริกเผาน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะขามหัวกะทิคนให้เข้ากันอยู่นะครับ
น้ำยำ ครับ
อ๋อ
ก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆมันๆ
ครับที่ผมยังไม่เห็นเลยคือส้มตำสองดอกอะไรนะ
เนาะ
นั่นนะสิครับ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วมา
ส้มตำมาแล้ว
ส้มตำครับ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
โอ้โหและต้องเป็นครกไม้ด้วยใช่ไหมครับ
ส้มตำมาแล้ว
ต้องเป็นครกไม้ครับ
ต้องเป็นครกไม้ครับ
ครับ
ถ้าเป็นครกหินจะแหลกเกินไป
แล้วเขาใส่ดอกอะไรล่ะครับเนี่ย
คุณชาคริตครับส้มตำสองดอกนะครับที่ถามว่ามีดอกอะไรบ้างนั้นก็คือดอกของกล้วยก็คือหัวปลีนะครับแล้วเดี๋ยวดอกสุดท้ายจะเป็นดอกอัญชันนะครับมีการตกแต่งหน้าตาสวยงามทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ โอเค
อ๋อ
ดอกอัญชัน
ครับ
สองดอก
ฮ่า
สองดอกนะกลับไปที่เชฟชุมพลครับ
นี่สับนกค่ะสับนก
ครับตอนนี้เริ่มเอาแกงสับนกนะครับใส่ลงไปในถ้วยแล้ว
ค่ะ
โอ้สีสันสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
โอ้ยหิวแล้วอะค่ะ
ดูข้นมากเลยครับ
สีครับ
นี่ไง มาแต่ง
นี่ยำหัวปลีนะครับ
อุ้ย
อ๋อแล้ว top ด้วย
หอยเชลล์
โอ้สวยงามมากหนึ่งแล้วครับสอง
สองอย่าง
นะครับสองอย่าง
เหลือเวลาอีก 5 นาที
อีก 5 นาทีเท่านั้นครับอีก 5 นาทีโอ้ย
5 นาทีเลยนะคะ
ล้นล้นล้น
เชื่อว่าของคาวเนี่ยน่าจะเสร็จทั้ง 3 อย่างแต่ของหวานเนี่ยนะครับของทั้งสองทีมและทั้งสองทีมที่ทำของหวานด้วย
เนอะ ยังไม่เห็นเจลาตินออกมากับเค้กออกมาเลยนะคะเนี่ยของเชฟกระทะ
ไอ้นี่ถ้าไม่ทันทำไงคือแค่นั้นใช่ไหมครับ
ก็มีการหักคะแนนครับ
โอ้
ก็มีหักคะแนนในเรื่องของการทำไม่ทันครับ
นี่
อุ้ย
นี่
อันนี้ขนมกล้วย
ขนมกล้วย
เฮ้ยมีทำขนมกล้วยด้วยเหรอเนี่ย
ขนมกล้วยโอ้โหเป็นเขาทำ
อ๋อกล้วย
5เมนู
กล้วยดูโอ
กล้วยดูโอครับ
ครับ
คุณชกริตครับทางด้านเชฟผู้ท้าชิงก็ทำเสร็จไปแล้วกว่า 3 เมนูนะครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือเมนูส้มตำ2ดอกนั่นเองครับ เดี๋ยวเขาจะเอาดอกอัญชันมาวางตกแต่งให้สวยงามอีกด้วยแหละครับ
มาใช้
นี่ไงคะอีกดอกหนึ่งมาแล้ว
โรยดอกสดๆเข้าไปเลยเหรอครับ นี่ไม่ตำใช่ไหม
จริง ๆ ปกตินี่ถ้าดอกสดๆเรากินได้เลยป่ะคะ
ทานจริง ๆ ทานได้ครับผมแต่ว่าจะเข้ากันดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ การที่เอามาวางไปเลยเนี่ย
เหลือเวลาอีก 3 นาที
3 นาที
3 นาทีเท่านั้นตอนนี้
ผมยังไม่เห็นขน
นวดอะไรคะเนี่ย
ขนม
นวดอะไรคะ
โอ้โห
ยังนวดอยู่เลยครับ
เชฟเกษนี่คะนวดอะไรคะ
คุณชกริตครับ ตอนนี้เชฟผู้ท้าชิงของเรากำลังทำเมนูที่ 4 แล้วนะครับก็กำลังนำเอาแป้งเค้กไข่ไก่น้ำตาลไอซิ่งแล้วก็เนยจืดผสมเข้ากัน
ครับ
แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมนะครับแต่เท่าที่สอบถามเชฟมานี่วิธีการทำยังอีกเยอะพอสมควรเลยครับ
ครับ ครับ แล้วก็สู้ถึงที่สุดนะครับ
โอ้ยเชฟเกษนีสู้ๆนะคะ
โอ้นี่
โอ้โหตอนนี้ออกมาแล้วครับ
นี่คือตัวเค้ก
กล้วยหอมนะฮะ
สวยมากค่ะ
เค้กดูโอของทางโอ้ร้อนครับร้อนนะครับของทางเชฟชุมพลของเรา
ฟูสวยมากเลยค่ะอุ้ยนี่ได้ฟองแล้วค่ะ
นะครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่ไงนี่
คุณชกริตครับ ตอนนี้เชฟกระทะเหล็กของเรานะครับก็กำลังลงโฟมนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะเอากะทิผสมนมสดปั่นเป็นโฟมนะครับก็จะเป็นฟองนมคล้ายๆกับคาปูชิโน่นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีข่าใบมะกรูดนะฮะปั่นเป็นฟอง แล้วเดี๋ยวจะมีการโรยข่าผงลงไปด้วยล่ะครับ
โอ้แต่อันนี้เป็นเมนูที่สวยมากเลยนะครับเหมือนเมนูของฝรั่งเลย
สีแบบละมุน
โอ้แล้วเห็นที่ตั้งใจปั่นโฟมอยู่นานจริงแล้วใช้นิดเดียวเองนะครับเอาแค่เป็น accent ใช่ไหมฮะ
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นกะทิแต่จริงๆเป็นนมสด
เป็นนมสด
ฮะก็นี่คือการ apply เหมือนกันคือการประยุกต์ใช้
เอ๊ะอันนี้ดูแล้วสีสันของเชฟกระทะเหล็กของเราวันนี้เนี่ยจะเน้นมีความเชื่อมโยงนำพาไปของสีแดงหรือสีส้มสีแสดนี้นะคะ ในทุกๆจาน
เหลือเวลาอีก 1 นาที
อีก1 นาทีเท่านั้นครับ
ฮะแล้ว
1 นาที
ทาส
1 นาที
ทาสของเชฟเกษินีนี่ทำไงคะเนี่ย
นี่ยังอยู่ในพิมพ์อยู่เลยอยู่ในพิมพ์อยู่เลย
จะทำยังไงคะเนี่ย
อยากรู้เหมือนกัน
อันนี้มีการตั้งเตาแล้วนะคะ โอ้ยตายแล้ว
ยังไงก็ไม่ทันครับนี่ตรงนี้ครับ
มาแล้ว
อ๋อ
30 วินาทีอ๋อ นี่ครับขนม
ดูโอ้คืออย่างนี้เอง เป็นเค้กกับขนมกล้วย
และเป็นไทยกับฝรั่งเลยนะครับ
ครับ
เหลือเวลาอีก 15 วินาที
อีก 15 วินาทีเองครับ
ฮะ15 วินาที นุ้ยว่าเชฟเกซิเนียจะต้องมีการเปลี่ยนแผนหรือเปล่าคะ หรือว่าถ้าเธอทำได้นี่จะเซอร์ไพรส์เรามากเลย
เหลือเวลาอีก 10 วินาที 9 8 7
6
5 4 3 2 1
หมดเวลาครับ
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โห
ก็ต้องรอใช่ไหมฮะ
ต้องขออนุญาตถามทางเชฟเกษณีก่อนเลยครับ เชิญครับ เป็นยังไงครับ เสร็จไปกี่เมนูครับเนี่ย
เสร็จไป 3 เมนูค่ะ
เสร็จไปเพียง 3 เมนูเท่านั้นครับสำหรับเชฟเกซินีแล้วแบบนี้จะมีผลต่อการตัดสินอย่างไร
มาทาง Iron Chef ของเรานะครับ พี่ชุมพลเป็นไง พอใจไหมพี่
วันนี้บอกตามตรงว่าไม่เต็มร้อย
เอาละครับ ทางด้านเชฟกระทะเหล็กก็ทำทั้ง 4 เมนูไม่สมบูรณ์เช่นกันครับ ผลการตัดสินของเชฟทั้งสองจะเป็นอย่างไรต้องลุ้นแล้วล่ะครับ วัตถุดิบหลักในวันนี้ถึงแม้จะเป็นกล้วย แต่ก็ไม่กล้วยอย่างที่คิด เพราะเชฟทั้งสองไม่สามารถสร้างสรรค์เมนูที่ 4 ได้ครบสมบูรณ์ แต่ท่านประธานก็ได้เปิดโอกาสให้กับเชฟทั้งสองได้นำเสนอทั้ง 4 เมนูตามที่ได้ตั้งใจไว้ครับ และนี่ก็คืออาหารของเชฟผู้ท้าชิงเชฟเกษินีครับ จานแรก ส้มตำ2 ดอก ดอกกล้วยที่ตำเคล้ากับน้ำซอสสูตรพิเศษโขลกตำพร้อมมะเขือเทศและถั่วฝักยาวจนฉ่ำวางแต่งด้วยอัญชันสีสด เสิร์ฟบนกาบของหัวปลี เป็นเมนูสุดแซ่บที่ยั่วน้ำลายได้ดีจริง ๆ จานที่ 2 ซุปเบญจพรรณซุปเครื่องแกงรสเผ็ดร้อน ที่ใช้ทั้งหัวปลีและหยวกกล้วย ต้มจนสุกหวาน ผสมด้วยชิ้นฟักทอง วางเด่นด้วยชิ้นกุ้งคำโต เมื่อซดร้อนๆจะได้รับความชุ่มคอที่สุดบรรยาย เป็นเมนูไทยๆ ที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพจริง ๆ จานที่ 3 แกงกะหรี่สวนกล้วย เนื้อกล้วยที่ต้มจนสุกผัดคลุกกับผงกะหรี่จนหอม พร้อมมันฝรั่งบดและพริกหวาน ราดลงบนเนื้อปลาหิมะที่ทอดพอสุก เมื่อทานคู่กับข้าวหอมกลิ่นใบเตย จะสัมผัสได้ถึงความอร่อยที่หาทานได้ยาก จานที่ 4 banana ทาร์ตแป้งที่อบจนหนากรอบ วางด้วยกล้วยสุกหอมที่เคลือบน้ำตาล เบิร์นไฟเล็กน้อยเพื่อความหอมหวาน ราดด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตสูตรเข้มข้น เป็นเมนูเพลินๆสำหรับทานในยามว่างจริง ๆ และอาหารของเชฟกระทะเหล็กเชฟชุมพลก็ทำออกมาได้ 4 เมนูเช่นกันครับ จานแรกยำหัวปลีสดหอยเชลล์ฮอกไกโดย่าง หัวปลีที่คัดอย่างพิถีพิถันคลุกยำในน้ำซอสสูตรเฉพาะเน้นความอร่อยของรสชาติที่จัดจ้านเสิร์ฟพร้อมหอยเชลล์ย่างสีเหลืองหอมวางประดับยอดเป็นพุ่มช่อสวยงามเป็นเมนูที่สร้างสรรค์ออกมาได้น่าทานซะเหลือเกิน จานที่ 2 แกงสับนกกล้วยดิบกล้วยดิบชิ้นพอคำที่ผัดเคล้ากับน้ำพริกเครื่องแกงสับหยาบกับเนื้อปลากรายจนเข้ากันปรุงแต่งด้วยเครื่องเทศตำรับไทยคลุกเคล้าจนสุกพอดีเมื่อทานคู่กับข้าวกล้องมันปูจะได้รับถึงความอิ่มเอมของรสชาติที่แทรกซึมอยู่ภายในปาก จานที่ 3 ต้มข่าหยวกกล้วยคาปูชิโน่ หยวกกล้วยที่ลวกจนเนื้อหวานกรอบและใจของหัวปลีที่สุกหอมจากการเผาราดใส่ในถ้วยซุปด้วยน้ำต้มข่าสีขาวข้นเป็นเมนูไร้เนื้อที่เน้นรสสัมผัสให้เข้าไปถึงรสชาติความเป็นกล้วยแท้ๆและจานสุดท้ายขนมกล้วยดูโอ เนื้อกล้วยหลากชนิดที่บดละเอียดเคี่ยวกันจนเข้าเนื้อนำมาทำทั้งแบบนึ่งและอบเป็นขนมสองสไตล์ที่แตกต่างจัดวางซ้อนกันอย่างสวยงามโรยด้วยเนื้อมะพร้าวทึนทึกที่หอมมัน เป็นคู่ขนมที่ให้ความอร่อยเข้ากันอย่างลงตัว เมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีประชันการทำอาหารในวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ